เอ่อมีด Paramilitary สอง เอ่อ Paramilitary ทู Salt Mac เอ่อ Magnacut เนี่ยรุ่นนี้ผมไม่ผมไม่ได้มีขายอะไรที่ผมอะแต่แต่ถ้าอยากได้ผมสั่งให้ได้นะครับผมสามารถบอกราคาแล้วก็สั่งให้เพื่อนได้รอประมาณเดือนหนึ่งนะครับโอนเงินมาเต็มผมเอาเงินคุณนั่นแหละไปซื้อของให้กำไรล่ะนิดเดียวเหมือนเลี้ยงค่ากาแฟผมนะครับผมก็เป็นธุระจัดหาไปซื้อมาให้นะครับรุ่นนี้เขาเทียบกับ Spyderco Shaman อันไหนดีกว่ากัน มาผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การเทียบของหลายๆอย่างเราต้องเช็คองค์ประกอบมันก่อนแต่โอเคไม่เป็นไรบางคนไม่ได้อยู่ในวงการไม่ได้อะไรมากมายก็แค่ดูก็แค่อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเราอยากจะเช็คนะครับโดยโดยหลักการแล้ว เช่นรถยนต์นะฮะถ้ารถยนต์เราจะมาเทียบสเปคกันเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลย มันต้องอยู่ในคลาสเดียวกันยกตัวอย่างเช่น Accord Camry รถซีดานเหมือนกัน อยู่ในเลเวลเดียวกัน ซี ซี เครื่องยนต์พอๆกันราคาขายพอๆกันนั่นคือการเทียบกันว่าตัวไหนดีตัวไหนยังไงการออกตัวช่วงล่างแต่มันอยู่ในคลาสเดียวกันไง โอเคไหมฮะอ่ามันอยู่ในคลาสเดียวกันเราก็จะมักจะหยิบมาเทียบมันก็จะเป็นการเทียบที่ค่อนข้างจะ เข้าใจได้ดี แต่ถ้าในมีดเราเทียบอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเราเทียบที่โลหะก่อน โลหะ Magnacut ออกแบบมาเพื่อทนการการกัดกร่อน Magnacut คือ เอส สามสิบ วี บวกด้วย เอช วัน พัฒนาขึ้นไปก็คือ คมรักษาคมแข็งได้ดีทนการกัดกร่อนได้ดีเป็นเหล็กราคาแพงเป็นเหล็กประดิษฐ์ยุคปัจจุบัน นั่นคือ Magnacut ให้คุณรู้ก่อนว่าคุณกำลังจะซื้ออะไร แพงเพราะเทคโนโลยีใหม่และทำน้อย มันเพิ่งมีของใหม่ออกมาขาย เอส สามสิบ บี อยู่ในโมเดลของ Shaman Shaman King นี่นะครับ เอส สามสิบ บี อยู่ในโมเดลนี้ดีไหมถือว่าเป็นพรีเมียมของอเมริกาแล้วนะครับขอบคุณครับครูลุยคุณอดุลลุย ผมยังเหนื่อยเลยวันนี้ขึ้นไปรีไฟแนนซ์มา แต่เขาทำราคามาดิผ่อนสี่งวดไม่ไหวผ่อนเป็นสิบเลยได้ไหมซอยให้มันย่อยๆลงไปแล้วก็ลุยกันต่อ ไปกันต่อยิ้มยิ้มสู้อย่าท้ออย่าถอยลุย อ่ะ ทีนี้ เอส สามสิบ บี ถือว่าเป็นเหล็กอเมริกัน เทียบได้กับ วี จี สิบ เหล็กญี่ปุ่นคือถือว่าเป็นพรีเมียมของชาตินั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วโมเดล standard ของ Spyderco เอ่อ Spyderco ตัว Made in ยู เอส เอ standard เลยก็คือใช้เหล็ก เอส สามสิบ วี โอเคไหม ราคา เอส สามสิบ วี ตอนนี้จะไม่แพงเหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเพราะเทคโนโลยีมันเก่าไปแล้วแต่ถือว่าถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็น masterpiece ของเขาแล้วอ่ะนั่นเองนะครับ ยิ้มจนเหงือกแห้งเลย <laughs> ไม่รวยเลยครู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้ายิ้มเหงือกแห้งยังไม่ยัง ยังเขาเรียกอะไร ยังไม่รวยคุยกันคุณกำลังคุยกับคนมีหนี้เจ็ดล้านอยู่ คุณกำลังคุยกับคนที่มีหนี้เจ็ดล้านถามตัวเองว่าคุณมีหนี้เยอะเท่าผมไหมถ้ายังไม่เยอะกรุณายิ้มให้กว้าง นี่กูดูทรงไม่น่าจะลดเลยอาจจะเพิ่มได้อีก ไม่เป็นไรไปกันต่อ มีความสุขไว้ อย่างน้อยมีผมเป็นฐานแล้วกัน ตกลงชาวนากับกูใครจนกว่าเนี่ย อ่ะ พูดจริงนะมึงนี่บ้านนี่ก็ติดนะบ้านมันหลายล้านนะมึงลดอีกนะเอาไปเล่นนะแล้วก็หนี้สินพวกเอ่อไปกู้เอ่อกู้มาเนี่ยหรือกู้พวกนอนแบงค์รวมๆกันมันเยอะนะเว้ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นนะนี่บ้านอยู่ในเมืองหลวงนะ บ้านมือสองด้วย อ่า นี่คือรุ่น Shaman นะครับ อ่าทีนี้เราเทียบเหล็กแล้วถ้าถ้าเอาแค่โมเดลแค่เรื่องเหล็กนะ Magnacut ก็เทคโนโลยีดีกว่า เอ่อเทคโนโลยีสูงกว่า ราคาก็แพงกว่าเมื่อชั่งกันแบบกิโลนึงอะ Magnacut ก็จะแพงกว่า ถูกไหมฮะนี่คือการเทียบที่เหล็ก เทียบที่สองเทียบที่ระบบล็อกระบบล็อกของมีดสองตัวนี้เหมือนกันคือ compression lock นะครับพอระบบล็อกเท่ากันตัดออกเรื่องเหล็กผมผมผมปูให้แล้ว เรื่องที่สามเรื่องของรูปร่างหน้าตา ของ Shaman จะเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับและรู้สึกว่าจะได้รางวัลดีไซน์ด้วยนะ ผมเคยขายอยู่ผมก็ว่ามันก็ดีนะมันจับถนัดมือดีถ้าคุณไม่ได้ชอบมีดใหญ่นะ ผมว่ามันจับถนัดมือดีว่ามันออกแบบดีนะ Shaman ถ้าถ้าถ้ามองแค่เรื่องออกแบบนะเรื่องอื่นค่อยๆตัดไปก่อนนะเวลาคุยเราคุยกันทีละมิตินะครับอันนี้คือมิติของรูปร่างหน้าตาของมันออกแบบดีดีไซน์ก็ดีนะครับ แล้วของพาราล่ะพารามันจะแหลมแหลมอ่ะเหมือนปลาเข็มอ่ะ ปากมันจะแหลมแหลมเหมือนปลาเข็ม ก็ดีไหมก็ดีนะถ้าคุณชอบรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วแต่คุณเลยนะครับมันก็จะมีด้ามให้เลือกมากมายหรือแม้กระทั่งถ้าคุณลงไปรุ่นของ Executive ซึ่งจะไม่ไม่ลงไปตรงนั้น เอาแค่โมเดลที่มันมีมาตรฐานมีขายเรื่อยๆทั่วๆไปนะครับ เรื่องของด้ามก็ จี สิบ กับเอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ ไมกาต้าอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คุณเรื่องของด้ามนะครับ เรื่องของราคาก็พอๆกันเพราะว่าถ้าเทียบตัวฐานตัวฐานก็คือถ้าเป็นโมเดลมาตรฐานของ ซี พี เอ็ม ของเอ่อมีดสำเนาใหม่โรงงานสามารถรับให้คม เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีดสำเนา มีดสำเนาใหม่มีดก๊อปใช่ไหมสามารถรับให้คมขึ้นคมให้ได้มากกว่าเดิมได้ไหมครับมีดสำเนาคือมีดก๊อปปี้ถูกไหม เอ่ออ่ะเดี๋ยวตอบตอบมีดสำเนาก่อน มีดสำเนาเนี่ย คือ คือผมไม่รู้ว่าเขาชุบแข็งหรือเปล่านะแต่ถ้าผมเป็นเป็นเป็นผู้ผลิตผมจะไม่ชุบแข็งเพราะต้นทุนผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมก็จะแค่ทำออกมาให้มันเหมือนมีดอ่ะพอมันเหมือนมีดที่ไม่ได้ถูกชุบแข็งมันจะทำอะไรไม่ได้อ่ะเหล็กมันไม่แข็งอ่ะ <laughs> พอเหล็กมันไม่แข็งมันไปไม่ถูกแล้วใช่ไหมฮะเหล็กมันไม่แข็งมันไปไม่ถูกแล้วแต่ถ้าเป็นเหล็กเหล็กแท้นะครับเหล็กแท้เหล็กแข็งเหมือนที่คุย เอส สามสิบ วี เนี่ย จากมุมเดิมสักยี่สิบห้าเราจะปรับให้เป็นสักยี่สิบได้ไหมคำตอบก็คือทำได้ นะครับเราก็ตั้งมุมใหม่ได้เพราะว่าด้วยด้วยวัสดุศาสตร์อ่ะมันเอาอยู่แต่ มันก็จะทื่อเร็วได้มากกว่ามุมโรงงานนะ เท่านั้นเองเพราะว่ามันรับแรง pressure ที่ปลายมันเยอะยิ่งคมบางยิ่งรับแรงเยอะเหล็กก็ยิ่งสึกได้ง่ายนะครับพรรษามันจะอ่อนนิดนึงมันจะสึกได้ง่าย นะแต่ถ้าเป็นมีดก๊อปผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นผมเป็นคนทำมีดสำเนาออกมาผมจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแค่ปั๊มออกมาให้เหมือนแล้วกูก็แทงขายเพราะต้นทุนกูไม่เหลือขายถูก เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้ามีการเลื่องลือกันว่าเป็นมีดสำเนานะแต่เขาใช้เหล็ก ดี สอง คุณก็ต้องมาทดลองดูแล้วว่าเฮ้ยมันรับคมอ่ะมันคมมารักษาคมได้ดีจริงหรือเปล่าวะเราต้องมา test ก่อนว่าไอ ดี สอง ที่โรงงานก๊อปปี้มันบอกอะมันคือของจริงหรือเปล่า เพราะเราเราไม่รู้เลยว่าโรงโรงงานมันบอกมันก๊อปอ่ะเออแล้วมันก็บอกว่ามันเป็น ดี สอง คุณเชื่อไหม ถ้าปัญหาคือเฮ้ยเชื่อมันไม่รู้พิสูจน์แต่ถ้ามาถามว่า เน็ก ทู เนี่ยใช้วัสดุ สามสิบ ซี อาร์ สิบสาม จริงไหมผมเชื่อ เน็ก ทู อ่ะผมเชื่อว่ามันไม่หลอกผม อืม ผมมีสิทธิ์เชื่อได้แค่นั้นนะครับถ้า สามสิบ ซี อาร์ มันก็มันก็ทั่วๆไป นะฮะอ่ะกลับมาที่พาราก่อนนะครับ ทีเนี้ย ราคาพอๆกันผมเทียบไปดูแล้วว่าเบอร์เหล็กการจับการออกแบบยังไง นะฮะ คุณกำลังผมทีนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเป็น Shaman นะผมจะเทียบกับรถกระบะสี่ประตูยกสูง มันมีดลุยอ่ะมีดถึกอึดถึกทนมันคือกระบะสี่ประตูมันคือวีโก้เว้ย แต่ไอ้ Magnacut อ่ะมันคือแคมรี่ รถซีดาน ทีนี้ล่ะถ้าคุณเอารถสองอันนี้มาเทียบกันน่ะ มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยนะครับในการตัดสินใจว่า มันคนละประเภทกันน่ะเออมันถ้าถามผมนะผมเทียบแบบนี้นะผมคิดว่ามันเป็นคนละประเภทกันน่ะ ถ้าคุณชอบสไตล์ออฟโรดเน้นงานลุยๆหน่อย ก็เทไปทาง Shaman แล้วกันแต่ถ้าเน้นงานพวก boutique Lady in Red ขับอยู่ในเมืองหลวงโกโก้หรูๆรถผู้บริหาร ก็ Magnacut ถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อ สุดท้ายท้ายสุด อยู่ที่คุณน่ะคุณต้องมา balance เอาเองว่าคุณจะชอบอันไหนยังไงอ่ะ แต่ถ้าคุณเลือกไม่ได้ให้คุณตัดออกให้หมดเลย เหลือแค่อย่างเดียวถ้าคุณเลือกแค่ได้อย่างเดียวนะ คุณอยากได้อะไรอ่ะ เออคุณอยากได้อะไรอ่ะ คุณ คุณอยากได้เพื่อนคุยที่สนุกมากในค่ำคืนนี้หรือคุณอยากได้งานอันดุดัน นึกภาพออกไหมหรือคุณอยากนั่งจ้องสาวสวยในช่วงสองชั่วโมงเนี้ย และคุณได้ละเมียด ขอแค่ได้มองไม่คุยก็ได้อะ เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเลือกมาอย่างเดียวอ่ะ เออ ถ้าเป็นผมนะผมชอบ คุยสนุกเออผมต้องการการเติมความสนุกความสุขสวัสดีครับคุณบูแบท เลือกได้อย่างเดียวคุณเลือกเลย คุณอย่าพยายามเลือก choice เยอะนะครับเพราะ choice เยอะๆมันจะทำให้คุณกังวลเอาวันเดียวเอาคุยเก่ง วันนี้นะอ่าแต่ถ้าผ่านไปอีกสักเดือนสองเดือนไม่แน่นะอาจจะต้องการแบบศึก ศึกแห่งโรม ศึกแห่งโรมช่วงนี้กูดูสปาร์ตาคัสด้วย ศึกแห่งโรม เอ้ ลุยอืม ไม่แน่นะแต่การจะเข้าไปนั่งละเมียดมองสาวสวยแบบเงียบๆคงคงไม่อะกูก็เหลือแค่สองอย่างแล้วล่ะ ไม่คุยสนุก ก็ศึกแห่งโรมอืมสปาร์ตาคัสอย่างนั้นเลย <laughs> ความ ความสุขอันดื่มได้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับคุณจักกี้พูดถึงเรื่องขัดสนิมตอนต้นรายการพอมีวิธีแนะไหมครับผมดันพกเลเทอร์แมนแล้วเอาไปดำน้ำ snorkel เปิดเป๋ามาสนิมก็เยอะเลย